โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนี่ครับ เอ่อ HAZEKY นี่ครับผมอืม เอาเอาอันนี้แม่งเลย stone brick ต่อแม่งเลยนี่ครับผม นี่ทางนี้ทางไปหา diamond นี่ฮะ <laughs> ทางแรกๆเราเลยนี่ครับผม อ่าโอเค อืมแล้วก็ นี่ฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเอ่อ เอ่อมา enchant อันนั้นกันแล้วก็จะไปหาหมู่บ้านนี่ครับ หาหมู่บ้าน villager กันนะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ผมเล่นเอ่ออยู่ใน Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า นี่ครับผมอ่ามีผ้าคลุมด้วย เออจะดาบดาบ โอเคนี่ อืมเจียวจ้าวมาเผาเผาเลยนี่ <laughs> โอเค นี่ครับผมมา เฟี้ยวเลยมีผ้าคลุมนี่ครับผมเดี๋ยวลองไปเล่นใน เอส จี ดูแล้วกัน <laughs> มันจะเล่นได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลองเลยนี่ครับผม อ่ารีบมาอ่า อ่าทำคลิปเอาชีวิตรอดเลยนี่ครับ โอเค นี่ครับ อ่าซึ่งเราจะมาทำฟาร์มเหล็กกัน <laughs> กันนะครับผมอ่าโอเค ใช่นี่ครับผมอืม เดี๋ยวผมขอเอา render ลงสักหน่อยละกันนะครับผม อ่าโอเค อืมเดี๋ยวขอปรับมันนี้สักหน่อย อ่าไม่ให้ดาบมันขยับละกัน อืมโอเคเป็นไง โอเคครับผมดูดีมีออร่านี่ <laughs> โอ้เกี่ยวอะไรกันเนี่ย นี่ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มแตงโมกับฟาร์ม pumpkin นี่ครับผมเออผม enchant อันนั้นไว้อยู่นะครับ ไม่ใช่อันนี้นี่ครับ sharpness สาม เอ่ออันไหนวะ นะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาหมู่บ้านวิลเลจเจอกันนะ เดี๋ยวค่อยมายุ่งกับมันแล้วกันนะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมไปเอาที่ เออเนี่ยเมื่อกี้มี sharpness เลย sharpness สองนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ ให้มันเป็น sharpness สี่นี่ครับ ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ What the fuck โอ้ my god แล้วไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยหา Unbreaking สามนะครับผมในการใส่เนี่ยครับ โอเค sharpness ห้าเรา อ่าเดี๋ยวเราจะไป ไปตามหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับผมของเดินทางไว้น่าจะประมาณร้อยกว่าบล็อกนี่ละมั้ง นะครับผม กล่องอาวุธเก็บไว้ไหนวะเนี่ย อืมนะฮะเดี๋ยวหาก่อน ลืมเองเลยเก็บไว้ตรงนั้น อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ knockback หนึ่งนี่ครับผม อ่าโอเค อันนี้อะไร อันนี้อะไร อะไรนี่อ๋ออยู่นี่ไงครับผม Silk Touch กับ Efficiency เดี๋ยวเราเอานี่ไป ไม่เอานี่ก็เอานี่แหละไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บเอาสิ่งของที่ไม่จำเป็นไว้นะครับผม เอาขวานมานะฮะอ่าโอเคเก็บไปนะครับผม ขนมปังไม่ต้องตรงไม่ต้องเติมมันเลยนี่ <laughs> โอเคนะครับผม อืมนี่ฮะอ่าเดี๋ยวเรียงของแป๊บหนึ่งเนี่ยดาบ pickaxe นะครับผมแล้วก็ขวานนะครับผมแล้วก็อ่าที่ขุดครับ โอเคนะครับผมอ่าซึ่ง เอ่ออืมซึ่งอะไรนะครับผม อ่าก็ฝากถึงเอ่อ นะครับผมอ่าคนที่ <laughs> ถ้าผม พี วี พี combo นะฮะ เออไม่ต้องเออจะเออไม่ต้องท้ามาเยอะกันก็ได้ ผมไม่เก่งนะครับผมอ่า โอเคนะครับ ประมาณนั้นแหละ ผมไม่เก่งนะครับ โอเค ไม่ต้องท้ามาเยอะนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครดูคลิปนี้ก็จะรู้แล้วกัน หน้าจอทำไมดำนานอย่างเงี้ย เออเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไป สักพักหนึ่ง เอออ่ะโอเคมาละ อยู่ไหนเนี่ย เอา what the fuck อ้าวบั๊กหมดเลย อ่ะกลับมาละ อะไรซอมบี้นะผมซึ่ง เมื่อผมทำหมู่บ้านวิลเลเจอร์หาบ้านวิลเลเจอร์ไปผมว่าผม เอ่อจะเอ่อจะอะไรนะครับผมจะ จะนั้นฮะจะทำฟาร์มเหล็กแล้วก็จะทำฟาร์มแครอทนะครับผม โอเคเลยครับ แล้วผมมาผมเห็นน้องคนนั้นนะฮะเขาทำคลิปลงมาให้ผมนะครับ โอเคนะครับ ไปทาง นี้นะครับลบ อืมไปทางนี้นะครับผมเห็นน้องเข้าไปทางนี้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะไปถูกหรือเปล่าผมคิดว่าผมจะสร้างฟาร์มเหล็กไว้แถวๆข้างบนนี้แหละครับผม อ่านะครับเพื่อไม่ให้มันแหลกนะครับผมมา นี่ก็เป็นประตู Nether นะครับผมไม่ได้ไปสักทีนี่ครับ เพราะผมเห็นน้องเขาไปทางทางนี้นี่ฮะอ่าเฉียงไปทางนี้นะครับผมอ่าผมก็จะเฉียงตามไปนะครับ พร้อมกับปักท็อตไปด้วยนะครับไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าครับไม่ หาเจอไม่เจอมันก็เอาลงหมดเลยนะครับผมคลิปผม โอเคก็ โอเคครับก็ไปทางนี้นี่ครับผมมา มาทางนี้นะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวนี่ฮะ <laughs> โอ้ what the fuck เออ fuck มา มาทางนี้เอาปักท็อตนะท็อต วันนี้ก็ อืม วันนี้ก็อะไรเนี่ยฮะ วันนี้ก็อาจจะมีคลิป พี วี คอมโบอีกก็ได้นะ อืม นะฮะ สำหรับใคร เออไม่รู้ดิว่าผมจะ ทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ ใต้ล่างคลิปหรือเปล่านะฮะ ถ้าผมทิ้งก็โชคดีไปนะฮะ เมื่อผมไม่ค่อยอยากให้ใคร เข้าก่ายพื้นที่ส่วนตัวสักเท่าไหร่ <laughs> โอ้ พูดเชี่ยอะไรเนี่ย โอเค นี่ครับผม อ่า นี่ฮะ ก็มาถึงตรงนี้ละ ก็น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละมั้งเนี่ย นี่ครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำน้องที่เขาถ่ายคลิปมาไม่ผิดนี่ครับผม ก็คลิปหน้าก็จะเริ่มทำฟาร์มเหล็กเลยเนี่ยฮะ ใช่ วันนี้อาจจะมีคลิปสอนด้วยนะครับผม อ่า คลิปสอนนี่ครับ อืม นั่นไง หมู่บ้านวิลเลเจอร์ โอ้ my god เจอแล้วครับผม โอ้ย เสียงไก่ <laughs> โอ้ บ้านวิลเลเจอร์เรา โอ้ มีวิลเลเจอร์วิ่ง วิ่งเต็มไปหมดเลยนี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยว โอ้ สวัสดี farmer อ่า ขุดดินมาซะหน่อยนี่ครับผม อืม มาทำทางเข้าบ้านให้มันนะครับผม แจ่มแมวนะฮะ แจ่มแมว อ่ะ โอเค อ่ะ ขึ้นไป อ่ะ ปักท็อตให้นี่ครับผม ให้มันสว่างสว่างกันบ้าง ยึดเค หมู่บ้านวิลเลเจอร์เรานี่ครับผม อ่า โอ้ อย่างงี้ต้องสำรวจซะหน่อยแล้วนะฮะ อืม นี่ครับผม อ่า ถอดหมดแล้วแหละ ไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วยสิ แย่ละ นะครับผม อ่า นี่ นี่ครับผม เป็น หมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่อยู่ค่อนข้างที่จะใกล้นะผมว่า นี่ครับผม ใช่ครับผม มีน้องคนหนึ่งนะครับผม เอ่อ เอ่อ ไปเจอหมู่บ้าน เยอะ <laughs> เยอะมากเลยครับผม อืม ใช่ เดี๋ยวผมไม่บอกละกันนะฮะ อยู่คลิปไหนนี่ครับผม ไม่ต้องเข้าไปดูหรอก <laughs> โอเค นี่ครับผม เอ่อ เจอหน้าหัน อ่า โอเค อ่ะ วางไปนี่ครับผม อ่า โอเค วางไป ถึงไหม อ่ะ ถึงนะฮะ ถึง ถึงอยู่ ถึงอยู่นะครับผม เหมือนว่ามันตั้งอยู่บนนี้เลยเนาะ โอ้ what the fuck จะเอาบ้านอะไรสูงขนาดนี้เนี่ย ไม่มีกล่องให้ มีกล่องให้เราเปิดด้วยไหมก็ไม่รู้นี่ครับผม ผมไม่รู้ โอเค เอาแล้วผมจะเดินออกมาทำไมเนี่ย ว่าจะเอ็นว่าคลิปนี้ว่าจะเอ็นชาร์จชุดก่อนนะครับผม แต่ไม่ต้องเอ็นแล้วเนี่ย เอ็นชาร์จชุดก่อน โอเค ติดให้มันสว่างสว่างซะหน่อย อ่ะโอเค เอานี่เราคือสตีฟนะเพื่อน ขึ้นไป โอเคครับผม อืม นะฮะ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน เอ่อ หมู่บ้านอโจ ซอมบี้ เอ่อ เดี๋ยวผมขอฆ่าแกะก่อนละกันนี่ฮะ สวัสดีเพื่อนฝูงแล้วขอโทษนะ ไม่น่าเหล็กมาด้วยครับ โอ้แย่เลยนี่ครับ โอเค โอ้ มาเยอะจัง โอเค ขออย่ามีน้อง โอ้โห เกิดเต็มหลังคาเลย นะครับผม โอเค เอาแล้วใคร โอ้ โอ้ monster เยอะจริง โอ้ เสียงเด็กแม่งเยอะชิบหายเลยแถวนี้ เฮ้ย ไปเล่นกันไกลๆหน่อยสิฟะ โอ้ น้องเขียว what the fuck ตอนนี้ผมพยายามหาน็อกน็อกแบ็กสองอยู่นะเนี่ย อ่า นะครับ ว่าเอามาไว้สู้กับน้องเขียวนะครับผม เอาได้เหล็กด้วย นั่นไง ผมว่าละ โอเค เจอแกะอีกแล้วจ้า โอเคฮะ ได้เนื้อแกะมาแล้ว โอเค โอเค <laughs> โอ้ ต้องมาวิ่งหาเนื้อแกะเลยเนี่ย ฟัก ไม่ใช่หาเนื้อแกะสิ หาอันนั้นนะครับผม หาขนแกะ อือหือ ไอ้เนี่ยแถวนี้มีไหม โอเค โอเค แถวนี้มีไหม ไม่มี โอ้ กินอาหารแป๊บ อ่ะ อาจจะน้องตั้น จะยิงเราทำไมเพื่อน โอเค looting สามนี่ฮะ กับ sharpness สาม fuck โอ้ อยากได้ sharpness ห้าจุงเบย <laughs> โอ้ ว่าผมต้องปักท็อตให้มันสว่างสว่างแล้ว เดี๋ยวซอมบี้เกิดในหมู่บ้านมันจะไม่ดีเอาอาจจะหลังคาตรงนั้นเป็นไรวะ ขอดูชัดๆหน่อยนี่ฮะ ไม่แน่ มันมีอะไรเป็นซิลท็อตไหมเนี่ย จะมาเอาสมุดตรงนี้เนี่ย อ๋อ ไม่ได้เป็นไรนี่ครับผม มีอะไรอยู่ในนี้ไหมเนี่ย อ๋อ โอ้โห กำลังรักกันเลย อืม นั่นนะ อ้าว เออ เดี๋ยวขอแคปรูปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ้าวหัวใจไม่ขึ้น What the fuck เดี๋ยวเรารอหัวใจขึ้นก่อนอ้าวโอ้โหโอ้ยโอ้ยจะโอ้เราขอโทษ เพื่อน โอ้โห อดได้รูปเลยนี่ครับ <laughs> โอ้ my god กดผิดไปเผลอกดกลางหน้าจอ โอ้ what the fuck อาจจะเอามา นะครับ โอ้โห ขอโทษนะ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะครับผมอ่าสุดว่าหมู่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่นะครับผม อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะก็น่าจะน่าจะทำฟาร์มเหล็กเล่นแหละครับผมก็ โอเคนะ ก็น่าจะทำฟาร์มเหล็กนั่นแหละฮะ นะครับผมเพราะว่า ก็ผมก็น่าจะต่อทางก่อนแล้วมั้งนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้ looting สามมา เอากระดูกไว้เนี่ย เอาธนูไว้เนี่ยฮะ อืมแถวนี้มีแกะ spawn มั่งไหม spawn เออ ไม่มีเลยนี่ฮะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมถ้า ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมนะครับมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ๋อ